สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับ ทางช่องชินจัง ชาแนล นะครับ วันนี้จะมารีวิว สวนหอม ครูต้อมครับ หรือสวนหอมสมเกียรติ นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อให้นะครับ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันที่สวนครับผม ครับผม เราก็ได้มาถึงสวนแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสวนหอมและก็ผัก รวมนะครับ มีระบบสปริงเกอร์อย่างดีครับ ในเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ดูครับ ระบบสปริงเกอร์มี หกสิบหก หัวครับ สปริงเกอร์ทั้งหมด ให้ดูไป นี่เป็นตัวที่ปลูกใหม่นะครับ ยังไม่ได้รดนะฮะ โอ้โห สดใสมากครับแบบนี้ เนื้อที่หนึ่งไร่ สวนหอมก็ไม่ ไม่ถือว่าสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ หอมไม่ค่อย อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มี แมลงครับเข้าไปกัดกิน บางที แล้วก็เกิดโรค นะจะให้ ดูไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้แถวบ้านเรียกผักอีเสริมนะฮะ แปลงหอม น้ำสม่ำเสมอครับ ระบบสปริงเกอร์ หรือว่ารอบๆ นี่ก็เป็นผู้ดูแลสวนนะฮะ มีแมงลักด้วยนะฮะ ซึ่งในปีหน้าก็จะมีการขยายออกไป อีกนะครับ ปีนี้เป็น แบบการทดลองปลูกอยู่นะครับ เป็นปีแรก ดูครับ โดยใช้งบทั้งหมดนะครับ ก็ราวๆสองหมื่นนะครับ ทั้งค่าสปริงเกอร์ระบบน้ำต่างๆนะฮะ ดูครับ จะพาไปเดินดูโหระพานะครับตัวเล็กนะเป็นต้นหอมดูครับ นี่ครับ อือหือนี่เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไม่ขาใหญ่ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับแมงลักออกหลายชุดเลยนะครับ แต่จนจนแก่แล้ว ทำเงินไม่ใช่น้อยครับ แมงลักครับมีทั้งหญ้าและผัก ผักขี้ขมด้วย ภาษาอีสานเรียกผักขี้ขม ภาษากลางก็ไม่รู้เหรอครับมันก็สดชื่นเท่านั้นแหละ ซึ่งในปีหน้านะครับ จะมีการพัฒนาขยายพื้นที่ออกไปนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ พื้นที่ทำเล นี่ จะขยายไปอีกฝั่งนะฮะ ความยาวก็เท่าๆกันนะฮะ ตอนนี้รองบประมาณในการหมุนเวียน ดูครับ นี่เป็นต้นหอม พันธุ์ก็สายพันธุ์นะครับ เป็นหอมแบ่งนะครับ สั่งจากอุตรดิตถ์นะครับ ทางเคอรี่นะครับ เอามาส่งกิโลละหกสิบบาทนะฮะ อ่า กิโลละหกสิบเนี่ย ก็ หอมนี่ถือว่าเป็นผักที่แบบ แบบ ปลูกแบบ ชิลๆเลยครับ เพราะว่าถึงเราขายต้นไม่ได้ก็ เอาสามารถนำหัว ขึ้นไปเก็บ แล้วเอามาปลูกต่อได้นะครับ ถึงเราจะขายไม่หมด ครับ สำหรับ ใครสงสัยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ครับ ซึ่งในสวนก็มี หลายแบบฮะ เพราะว่าทำเกษตรเป็นผสมผสานนะครับ มีทั้ง เห็ดฟางด้วย การปลูกเห็ดฟาง การปลูก เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าครับ พูดไปเดี๋ยวก็ไม่รู้ อ่ะ จัดไป อ่า แล้วมาถึง การ ปลูกผักพายนะครับ เป็นการปลูกนำร่องทดลองก่อนนะครับ คือมีทั้งหมดห้าบ่อนะฮะ ผักพาย นี่ครับ ซึ่งถ้ามองดีๆก็ จะเป็น เขียวๆดำๆขึ้นแล้วนะครับ ปลูกง่ายครับตัวนี้ นี่ครับ ถ้าสังเกตจะเห็นนะครับ นี่การเป็นการปลูกนำร่องก่อนครับ ในสวนครูต้อมนะครับ ครบเครื่องครับ เกษตรผสมผสาน ดูครับ ตัวนี้ บ่อตัวนี้ก็เป็นการปลูกเห็ดฟางนะครับ นี่ การปลูกเห็ดฟางในตู้ครับ มาถึงแล้วก็ จะ เปิดให้ดูเลยกัน เป็นพอดี เปิดพอเป็นคร่าวๆอะครับ จะให้ดูว่า เป็นการปลูกที่แบบ ได้ผลมากครับ ปลูกใส่บ่อซีเมนต์แบบนี้ครับ แต่ว่ามันมีบ่อเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นการทดลองอยู่ อ่า เห็นปะครับ นี่เป็นเห็ดฟางนะฮะ เพิ่งใช้ระยะเวลาได้ ทั้งหมด แปด วันนะครับ ตอนนี้เป็นวันที่ แปด นะฮะ ก็ เป็นไข่แล้วฮะ สวยงามมากครับ ครบเครื่องเลยนะครับ สำหรับใครที่ สนใจหรือ อยากติดต่อ สั่ง ซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่ช่องนะครับ ชินจัง ชาแนล นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย